เป็นสองชั้นเอามาลูกเข้ามาเข้าไปเข้าไป
เข้ามาเลยเข้ามาถ่ายกับครูมาลูกมา
เข้าไปครับไปลูกไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เก็บไม่เก็บนะคะ
อ่า อ่าข้างหลังคุกเข่าข้างหน้าพับเพียบ
อ่า
อ่าข้างหน้าพับเพียบจะได้จะได้เห็นทุกคน
ข้างหลังคุกเข่า อ่าผู้หญิงอยู่ข้างหน้าลูกอ่าผู้ชายเข้ามา
อ่า อ่าคุกเข่า
โทษนะครับ
ค่ะ
ได้ครับครูหรือครูกระทบหน้านิดนึงฮะข้างหลังได้ยืนอ่า
บินนี่ไม่ได้
อ่ะ
นี่ไงข้างหลัง
เดี๋ยวครูกองยืนตรงนี้แอบ
ไม่ต้องบีบเข้าไปอีกหน่อย
อ่า บีบบีบเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาจะได้ติดทุกคน
เออครูปุ้มอยู่ไหนครูปุ้มเรียกครูปุ้ม
ครูปุ้มไปนั่งหม่ำ
กินหมดแล้ว
ครูปุ้มไปนั่งนั่งหม่ำ
เออลืม เชิญครูปุ้มถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เรียกมาให้
เอาลูกศิษย์ด้วยลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเลย เออถ่ายกับครูก่อนมาเร็ว